เหมือนกับอดตายของที่เราทำได้ก็นี่อย่าไปว่ากว้างเคย จริง เอออย่าไปคิดมากเลยน้องเชื่อพี่เชื่อพูดแก้วเถอะ ว่าไงตอนนี้ไอ้เปียก บ่อนการพนันของเราเนี่ยมันรู้สึกเงียบเหงาผิดปกติชอบคนใช่ไหม บ่อนการพนันไม่ค่อยมีคนมาเล่นเลย นี่วังนี้ก็เล่นเก่งต่อไปไม่รู้ก็เล่นโกงโกงได้กันแล้ว ลำบากพวกเรา เออโบเล่นเก่งกันหน่อย วังนี้อยู่ได้ก็โบเล่นอยู่ โบเล่นอยู่เออ โบเล่นอยู่มาวังนี้ก็ชอบเล่นเล่นอยู่อันอันเออกูไปเล่นนั่งวันก้อนตีหนึ่งแล้ว นั่งเลิกแล้วยังโยกันอยู่เลย โยกันน้อยโยกันใต้โคนเป็ด โยกันใต้โคนเป็ดเออ พอล่วงกวาดหญ้ามาถึงเห็นพอล่วงวัด พอล่วงว่าเปลือว้าวไปโยกันประเด็ด ไอ้โหบายเลย น้อยก็เขา แปลกแปลกเป็น
ทีนี้การที่อยู่ด้วยกันนะพี่ ช่วยสั่งให้ลูกน้องคนงานหน่อยมันทำตัวไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำกับฉันมันก็เถียง
ใครทำงานขัดใจน้องสาวกูกูตัดเงินเดือนเลยทั้งไอ้เปียกไอ้ปูแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเลยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้ามันขโมยไปที่แล้ว
ไอ้เปียกมึงขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ งอไปน้อยเปียกครีมปนน้องก็ซื้อไปตาหน้า ฮะกูพาไปตาก้อย ครีมตาหน้าพาไปตาก้อย ตาจอยเอ็นในตัวท่านมันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เดือ เออว่าใจตารับเลยยังกดอยู่เลย บานี่
มันไม่รู้เรื่องอะคนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจมันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อในเปียกนี่อย่าไปแรงน้องเออ มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหนงานไม่ทำไอ้เปียกไปในลาดเลย จะเดินในลาดแต่ว่าเอ็นเก้งกลวยเมกาตั้งแล้วก็ลุงไปนอน นอนเลยตัวละจับ ไปตัวจับใจในเก้งกลวยไอ้บา ตัวจับปักตัวในเก้งกลวยมาโรเห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่เปล่งแรงให้ใจเล็กไม่ในเครือ ในเครือ แต่มันเกี่ยวได้กับกลวย และตึงกลวยพอมึงเป็นลายเหรอ มันคนละเรื่องไอ้บ้าเออ ไอ้นี่ก็แรงว่าเครือข่ายไอ้นี่ก็ค่ายตั้งเครือ เที่ยงอีตายอ้อ หวนแม่เอ้ยแม่ เออเลยจอบนักหน้าเขา กี่หลัก อย่าไปเคยขโมยเขาให้เปียกรู้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย กล้องในชีวิตในเปียกหลักบอยมันไม่หวาไรกว่า ไม่หวาเออวันนั้นกูเข้าไปหลักปลาพง หลักปลาพงเนียดเอว พอเดินออกกีจ้าวันว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปหลักลาวนะ ร้อยกันนั่นข้าไปลักปลาปองอย่างจืนเลย แต่ว่าก้องลักมาดีจริงมันปลาทันวะ แม่ปลาปองนั้นลักมาปองนุ่งจะอย่างยั่วดักบง น้ำดำเปล็ดปลาปองร้อยไม่รอเกี้ยนว่าเบอร์ดี กูจ้าปลาปองหลุนไหมอันเออ ไม่เออบองเดียวเลยมึงวะ จริงกูโบเตะใจถ้วยแล้วเดี๋ยวควาดเลยก็ไม่มีเยอะ ซ่องเลยในปองก็ไม่มี ไอ้ลูกกันเหนื่อยก็เพอกู เทตำปลื้อกูว่าอย่างแต่น้ำก็กิน ควันดีปรีบีบจมนาวควันว่าอ้อม ใจยำปลาปองกูนะ ลูกลงที่กินข้าวมันนิ้ว กูตัก ปลาปองนั้นในเจ้าข้าวให้ลูกคุณละจ้องชอนจ้องชอน สามคืนเดี๋ยวเดินลุงลูกกูไม่นอนเลย เพื่อปุ่นแก้วนอนกับเปรตไรกับมึงยำกาแควไอ้ลูกกินมาไปแล้ว เบอร์เรียนกาแควแล้วไม่ใช่ปลาปอง อ้ากูว่าใจน้ำดำเปรต อ่อนอยู่ในตู้เย็น บ้าแก่ตาย ตกเหลืองเบลอ กล้องในเจเว่นนี่จุนบ่อยจริงจุนบ่อยเออ แต่ว่าจุนก็ไม่นานเดี๋ยวใจจานิกไปตึง อ่านเออ ตำรวจไปเดี๋ยวใจนึงดิเคยบอกตำรวจอะไรไปไอ้ติมมันนะ ไอ้ติมร้อยไอ้ติมวอ ไอ้ติมวอเออมันวอแต่ใจก็ไปเต็มหมด ก็แล้วก็เจอกันว่าเคยลักกองเจเว่นเคยลักก็แล้วเคยลักซาบู ซาบูลักเออเบลอ กวนนี่ตายโอ้มันรู้แรงไงไร มันพูดเรื่องลำบากโยอยากไก่เปียก
นี่มันดื้อด้วยพาไปไหนฉันไม่พาไปแล้ว
ป่าไปน้อยนี่ในอ่านวัดกระโตกโลก ไม่รู้ตกโลกว่ามันบู
โอ้ฉันโอ้ยาวกันเราเยี่ยมกันตายนี่
ว่าแมว
ได้ แมวได้
ในกระเทียมเออเราว่ามันน่ากระต่ายกันนะเจ้าเมืองกำบาปนแล้วกัน กาตายลูกก็เห็นอยู่ดีว่าแมว
เดี๋ยวแมวดันลูกเราเยี่ยมตายมาก
กาตาย ว่ากาตายไม่เชื่อเรา
ว่าใจว่าว่าได้มาพบกับ เดือนจะเดือนยามเจ้าเดือนจากมามันดังราคาต้องราราจากไกล เดือนชาตากางามเจ้าได้กาจากคำเจ้าไว้มีไงเจ้าไปดอกเดือน วันนี้พี่มาในวัดว่าโอ้แม่กันดาแม่คนเจอเดือนพี่รักแก้มขาว และผมยาวเปียไหลพี่จะพาเธอไปเป็นแม่สีเรือน หากได้แม่เดือนงามพิษก็ต้องประหารชีวิตเพราะคนชื่อเดือน หากได้หนูเดือนแค่บางก็ส่งไปที่บางควางต้องไม่ได้อยู่เรือนหากได้แก้มขาวผมยาวเปียไหลหากได้แก้มขาวแม่ผมยาวเปียไหลก็ถือว่าคนจันไรที่ข่มขืนคนชื่อเดือน ยอดต้องกับนามคุณไรลูกจำนานเต้ง ใช่อาจารย์ตามนามคุณนะครับ กองใจเหรอ ไม่ใจกองใจ แต่เตะตามนี่ซ้ำไกลไกลกับเพื่อนชาติ เพื่อนท่านอาจารย์เจอไรอ่ะ โยมถุง โอ้ อันว่าพอลุงป้อม แล้วพอโยมต้องเจอเพื่อติน นายตินกับนามคุณจำนันแตง มันเพิ่งเปลี่ยนได้มึง เด็กนุ่มนามคุณเอิญนั่นแหละเพิ่งเปลี่ยนนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนเด็กๆเผื่อหน้าเรื่องลูกกัน นายยอดต้องจำนานแตงกับ นายแก้วนามคุณไรอ่ะกูคุยกับ คนนัวโตกับ นามสกุลควันตอง นามคุณก็ยังมาเบี้ยนลงบนหัวกูเลย ไปควันปลาเอิญไม่ได้ยังไม่มาควันตอง นายโต้ควันตองครับ ป้อมนามคุณจำนานแต่งโต้ครับ นั้นจำนานแต่งแต่กูนี่นะที่นึง แล้วมาใจกันละโยมจนนี่ครับ ปันพลื้แต่ได้จนนะจีบแม่ไม้แต่เด็ก จีบแม่ไม้กับแม่ไม้มั่งจีบเป็นนักร้องโยลาดราคาผมไปกลองนักร้องตึง ในเมืองเนาะ นักร้องร้านอาหารกับ มันบ้านี่กลองพวงมาเลยนักร้องเยอะ พ้นไม้ซื้อไปให้ จนหล่อเลยตัดยางได้ที่ทำเท่โรยกองพวงมาเลยเป็นพัน ยืมเพื่อนมั่งจำนั้นรถมั่ง มึงก็กูเว้นกลองโย ไอ้โตโยตึงร้อนนุ่งไปกลองพวงมาเลยตึง ในเมืองก้นอ๋อกูเห็นกูดูแล้ว แต่มึงไม่เจอเออพวงมาเลยอ๋อแล้วปักเจอใจอ่ะจ้องกลางต้นลุย น้อยไงมึงนึกแต่ว่าจากร้อนปีบุญว่างไอ้ตึงก้นสั้นเจ้าตั้งในน้อยอยู่ สั้นเจ้าพวงมาเลยโยน พวงมาเลยมั่งก้องที่นักร้องชอบเป็นเนี่ย อาวุธส้มดอกม่วงก็จะตั้งเลย กวาดเต็มตุ้งดีที่นักร้องว่าเอ้ยทำไมติดเตียนมาด้วยว่าพอดีเขาขายไฟดับเมื่อกี้ เขาตามเตียนขายเหมือนกูกวาดแต่สั้นเจ้าไป เตียนกูกวาดติดจางมาทิ้งแล้ว จางน้อยจางเหมือนท่านเจ้า มันไม่ยกท่านเจ้าไปให้มันจ้ะ วันนั้นกูป้าไปให้ทิ้งแล้วท่านเจ้าเออกลึงซอบ บางทีมันอยู่ปากีสถานกูเจอสั้นเนี้ยไปให้กันน่าดู คอยแรงเหลาตา บ้ากัน คนแรงเรื่องท่านเจ้านี่มันไปแรงเรื่องท่านเหนียว เอา เรื่องนักร้องมันคุยไว้เลยมึงก็บวยตายห้องนักร้องเลยจบนะ ไอ้เพื่อนไอ้ปอดไอ้ยอดที่ป้องไอ้ต้องอันไหนเก่าก็ไป มันเพลงไว้ปอดในตามเขาถ้ามึงว่าเก่งเพลงไว้ปอดมึงเก่งกูทำเลยเดี๋ยวต้องถ้ามาเพื่อนถ้ามึงเก่งเพลงไว้ปอดกูทำได้ว่าตีไว้ปอดร้องเพลงเดือนไรแต่ยังเดือนสั้นเหนียว เดือนร้อยจูผมไม่รู้เดือนเจ็ด รู้เพื่อมาเห็นมันเดี๋ยวเดือนเจ็ดเจ้าไม่มา กันเจ้าไม่มากับเดือนเดี๋ยวเหนียว พ่อเราจ้ะ ที่มาโยในวัดนี้กับนั่นแหละถึงวัดนี้ท่านอาจารย์ยังเรียนมั้งไหมนี่
ลูกศิษย์แล้วเออ อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีมาจำขึ้นอยู่กับตบหัว อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อถ้าอาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้ งอตบการตบจำยากเลยอืม อืม ฮัลโหลโต๊กไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งอาจารย์ อัน รวยไร ผมกับคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะต่อเช้าลูกแต่ว่าไอ้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนลูกนะกลางวันอย่ามา กลางคืนอาจารย์สอนได้เหรอสอนได้เป็นเลย ให้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนแล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะกลางวันกา ไปนอนบ้านใหญ่อีบ มึงอย่าทำให้ไปตากันแล้วนะ กลางวันนั่นแหละแต่เตอร์ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้มียายชราแก่ๆคนหนึ่งอยู่อาศัยผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่นเรียนเรียนตา เอ้ยอมปรำจนได้ตากันอยู่เท รวยไร ในวัดกู ว้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นักเลงมาน้อย มาน้อยมาตะกอยะ มาเต็มวัดโรมาน้อยมามา นี่กว่าใจเมืองน้อยหลาเพียก พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่กะ เสด็จพี่บางบัวตองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม อย่าเปรตหลาน กูตีรอปากเล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อยไม่รู้อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน ฮะว้าวว้าวว้าวชี้ทำเคย ตามมือชี้เหรอ มาตามมึงอันนี้ เจอไรอะ เจอเจอแข้ง โอ้ไหนแข้งวับ ก้านปลื้อวับ
นายแข็งนะว่า แน่ รู้ไอ้ไปปะนั้น แต่มาจอยอ่ะไม่รู้อ๋อ บ้านอยู่น้อยอ่ะเธอฮะบ้านอยู่น้อยอยู่ไอ้ร่อนอืม โอ้โห นี่มากับก้อยแววแววพ่อพ่อพ่อมาชวนหนูเชียวมามามาเร็วแววมาชวน มาชวนว่า ลูกก้อย ลูกปอนะลูกปอเฮ้ แล้วแม่มีไม้อะฮะแม่เธอมีไม้เฮ้เฮ้เฮ้ปอว่ามีอ๋อ ไอ้อยู่น้อยอะแม่เฮ้เฮ้ปอว่าแม่ใจแวกพวกไม่เกิดนุ อ๋อ นั่นแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิดว่า แต่มึงลูกก้อยอะพวกไม่เท่าอ๋อ แม่ กูชี้กูชี้ใจอะพวกผมเลยกันรุ่นนี้รู้แล้วนะ กูรู้แหละแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด
ว่าไงน้อง น้องของพี่ดูสีหน้าเศร้าหมองเหมือนกับไม่สบายใจเป็นไงรัศมีเรามีกันสองคนพี่น้องบอกความในใจกับพี่บ้างสิน้อง ตระกูลเรานี่มันชั่วมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเขาเรียกว่าเลวมาตั้งแต่บรรพบุรุษ พ่อแม่ก็เราเป็นกำนันพ่อเราเป็นกำนันสร้างสมเอาไว้เยอะแยะธุรกิจพี่ดูแลบ่อนการพนันน้องดูแลซ่องโสเภณี
พี่บอลจ๋า จีน้องคิดขึ้นมาน้อยใจตัวเองค่ะ
น้อยใจอะไรจ๊ะ
คือตอนนี้ใครๆเขาว่าน้องขายตัวหลายผัวมันไม่ดี
ไอคนที่ว่าเพื่อนมันมีรถเบนซ์ขี่ไหมล่ะ คนที่ว่าเพื่อนมันมีบ้านหลังใหญ่อยู่ไหมล่ะ หืม มันว่าเพื่อนแต่มันก็ยังอดอยากปากแห้งอย่าไปสนใจมันเลยเนาะ เราทำเรื่องของเราเราขายตัวมันไม่อุบาทขายชาติอุบาทกว่า ขายตัวเราให้ความสุขกับบรรดาประชาชน เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวก็ได้อย่าไปคิดมาก ขอให้ชีวิตเราสบายตอนนั้นเราไม่ได้เบียดเบียนใครเนี่ย ขายตัวไม่ได้ไปโค่นต้นยางใคร
แต่น้องเสียใจชาวบ้านมันว่าน้อง มันว่าน้องอ่อล้อ มันว่าน้องเป็นโสเภณี อีกไม่หนำซ้ำมันยังว่าน้องเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะเปียกที่ชาวบ้านมันว่า
แปเป็นแปเป็นกุลี เป็นกุลีมันกันจ้าเหรอ ก็ว่าเป็นกะดี
ใช่บุญแก้วมันว่าน้องเป็นกะดี
อย่าไปสนใจน้องกว้างปากเจ้าบ้านอย่าไปกว้าง เออตำตำเปื่อนก็อดตายของที่เราทำได้ก็ดีอย่าไปว่า
เหลียวมัวยาเลยยัง
ให้ หมอให้ยาน้ำมาขวดหนึ่งแกว่าให้กินวันละสองเล็ด
โอ้โห น่าได้ไอ้ แกว่ากินป่าดอย
แกบอกว่ากินก่อนข้าวแล้วอาหาร
เฮ้ยก่อนก้าวหลังอาหาร
ยังไม่ให้ตี
ไม่ให้ยิงกินก็ไม่ยิงเจ็บเขาเหลือย เจ็บพุง
เจ็บพุง
อืม เจ็บพุงอยู่ขึ้นเดินไม่ไหวนี่ เลือดออกทางตีนเต็มหมด
จอย
เบืองขวดบาดกัน
เมาตีลาโหลตับ ไปพ้นกันละ ไปอาโมเลว
เปียเดี๋ยวไม่ให้ จึงเหนื่อยใจแล้วแกไปซื้อยาที่ร้านขาย ซื้อยาขี้ข้ามาขวดหนึ่ง
อย่าเลยขี้กา
ยาทานั่นแหละ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยพืชโลก
กินยาทานได้ไหม
กินยาทานก็ไม่ให้ ปีห้าหม้อบานดิ้งหม้อบานก็ให้ยาล็อกตู้มา
ไอ้เลย
ลูกร้อน
เด็กแรกไอ้ที่ไหน เออแต่แล้วล่ะกูเลย นี่ปลือโจจะเร็วไหมนี่นายลำไยนี่ เออมันปลือโจจะเร็วนายพูนบาปนแล้ว แคว้นปลาไหวมั่งที่ที่ลั่งไม่บาแรง ฮันวันก่อนพอล่วงนุ่ยปลาไหวองหนึ่งแล้ว ฮัน พอล่วงจื้นในปลาแคว้นไหวองหนึ่งว่าลูกล้านได้ได้กลุ่มกรองลูกล้าน มึงปลาไปไหนแล้วปลา
นุยนุยนุยโยนได้แล้ว
เดี๋ยวโยนจะใจอ่ะ
เด็กวันที่ไปละโน้นเลย ที่ว่าเขาแค่รถไปปนกันได้จิ้นดึงเอาเกี้ยนว่าเข้าอำเภอทิ้งพระ
เอาลงเอา ใช่
นี่นี่ว่าเขาไม่ให้วันไปแหละ
ป้าคนแล้วหัวรู้แล้ว
ที่นี่ไม่รู้ว่าที่ว่าที่นี่ยังเว้ เขาเขียนอะไรนี่ทำเรื่อง กามีก็ช่วยอีที่ไม่ถือหนังกันเมื่อพูดแต่ชาติเบ้ ถึงเจ้าหาหนอดังเห็นได้ไหมเหนื่อยหรอ เก่งกุ้งก็ไม่มีกุ้งมีแต่ลูกเรือ
ปนแล้วกูเลย อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
ร้องดังหัน
ไม่ร้องอะไร
ผมควรแล้ว นี่ก็ย้ายนุ่มจากมาแล้วนี่ กินแล้วมานุ่มจาก
กินแล้ว เขาเอาไม้จ่องมา เนี่ยตดไม่ยืดอยู่นี่
ใจ
ดิบนะ
อ่ะ จอกปลอก ทำให้แล้วเดือเป็น คันมันเปลกเปลกปีนะอ๋อแล้วกี่รอบกับแม่กากินได้หันกับแม่กาใกล้กล้วยรอบทุกวันแม่กาเตี้ยจริงแล้วใช่เหรอวะไม่มัวเจ้ายกขึ้นเล็กไม่รุงไปนอนตุลาจับในเก้งกล้วยก็เห็นในลาดไปโต้ใจในเก้งกล้วยละตุลาจับ
เห็นบริษัทเขาว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่แพงให้ใจเลยไม่ในเครือ
เออในเครือ ก็ว่าเครือข่าย
ไอ้นี่ก็ของง่ายดังเครือ
อืมไอ้นี่ไอ้แกเออ ตีตาย
แม่ค้าขายกล้วยนั่นก็เรียกว่าหนุ่ยเลย นี่ที่ไปซื้อกล้วยน้องจะคิดแกที่ให้หนังยากกันรองเท้าแต่เนื้อไม่ได้อะ นึกว่าซื้อกล้วยตึงแกว่าเอากีวีตึงน้องมันกินกล้วยน้องกีวีมันกินเพื่อเอาไว้กันเกลือ
อ๋อ
เหนื่อยเมื่อเหนื่อย
ไอ้รำคาญ ทำไรไม่เข้าเหลืองเหลวบาได้ตี
ดีเร็วดินผู้ใหญ่การนักชีพไร
ใจ
เห็นว่าบ้าได้ที
อ่ะได้ได้ แกก็แล้วได้ตีแล้วนะ อมเปรกเปรกนะทำไรเป็นมังอะเดียลำใหญ่ผมจะขับรถจับมันได้วันได้ยุบนั้น นี่ผมจะขับเป็นเลยรุ่นนี้นะ มาที่ไตขับรถไม่เป็น เลี้ยวเคยขับไม่ลำใหญ่ในขับผมหนังหนังมาก้างเลยใจจับเหยียบออกแมว เพราะว่าลำใหญ่เอออยากแก้เบรกตีเหยียบแมว มันไม่เชื่อมันว่ากาตายเลย
กระต่ายนี่
แมว
แมวและรถเหยียบกระต่ายนี่
ว่าแมวนี่
แมวกระต่าย
กูจำนะกูรู้แล้วกูเกิดก่อนมึง กระต่ายมันหูยาวแมวมันหูสั้น
หูสั้นหูยาวกันรถเหยียบกระต่ายนี่
บวชปนี้ไม่ได้ ศาสนานี้บวชเปล่าเลื่อมใสเท่านั้นนะลูก เตออยู่ที่แปดปีแต่อย่าลืมว่าเตอยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะวันนี้เตอไว้บวชอาจารย์เออพอต่อเช้าเตออีซึกขึ้นมาแต่พอไม่เดือดร้อน พอปัจนี้เตอหลวงพอใจยินดีรับไปเตอไว้เป็นศิษย์ของพอในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออนี่เป็นศิษย์ของอาจารย์หรือที่ต้องคำ
ค่ะ
อยู่ในวัดนี้ลูกนะเตเตอมาเรียนวิชาในเวลากลางวัน กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนใจพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
แล้วกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เตอไปพักที่บ้านใหญ่หีบ
หีบไหนเลยคะหลวงพ่อ
ช่วยเต้ปุดแก้วหีบลี
เออ เมื่อช่วยกันแล้วกูก็จะ
เป็นความ ปลื้มใจของหนูมากเจ้าค่ะอาจารย์
ดีแล้วนะลูก
สวัสดีนะคะคุณขา ค่ะ คุณเป็นใครอะคะ
เป็นเป็นนายกค่ะ
นายกค่ะ คุณชื่ออะไรเลยคะท่านนายก
ยี่ยิ่งเปียกค่ะ
อยู่ภาคไหนอะ
ลูกๆเรียกลูกเรียก
เจอปากไม่น่ารวมรัฐบาลกับแล้ว
คนหลังนั้นชื่ออะไรอะคะ
ชูวิทย์กับพระมันตาได้ติดร่างอยู่แก่ๆก็
เดี๋ยวมัวไปทั้ง
คุณว่าฉันสวยไหมคะคุณเปียก
ช่วยกับผมไม่แม่นเคยเคยช่วยวันนี้มาก่อน
ไม่เคยเห็นใคร
อ่า น้องน้องชื่ออะไรอะครับ
น้องชื่อควายหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
ที่เจอหน้าพัดกับก้อยนะ
ก้อยก้อย
ก็ใกล้กูนะ
ไอ้เข็มเปรต
คุณนี้พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอ่ะ
กับยินดีจับเลยครับผู้ผมยินดีมากๆเลยฮะน้องจับมือผม เป็นบุญกุศลแล้ว ถือว่าเกิดมาจากนี้ไม่ตายแล้วแล้ว มึงเลยบุญแก้วอ้อมร้อย เป็นบุญกุศลแล้วกู น้องเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกเตะดิน้อง เรานั่นน่ะกับเปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงเตะดิได้กูมากินเนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้แต่ว่าพึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วอ้อมไม้มือนางเอกลองแล้วลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ มินต่อดองอีตายโหง โยห้ามมินอย่าไปพร่ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
เออไปปักบ้านใหญ่อีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปหลบไป จักเดียวใจยองจักรีมาวารีมาวัด อาจารย์ นมัสการหลวงพ่อเจริญพรหลวง นมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพผมเองชื่อว่าคว้าชายพานุจากแต่ประมาณนครดินแดนชาติการเป็นราชโอรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าคว้าหญิงสุชาดาแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่ พอนี่มาตากันนะ มัวลงแลวัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อพอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพอบวชเวอร์บวชว่ากูไม่บวช อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อไม่บวชเด็ดขาด ผมเป็นฟ้าชายต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสักสิบล้านบวชต่อเดียวเลย ไอ้ปุ่นแก้วไปซื้อวอนซื้อบง กูตามไอ้ไงว่าวัดโลกพอเด่นนี้นักตีกู แน่ๆแหละโอ้กูกันนี่ อาจารย์ช่วยบวชได้ผมกันนะอาจารย์ ผมไม่ช่วยเจอเบืองมุงลังกาให้ตักแป้นคอยบวชปีหน้ามึง ผมลำเลียงละเหตุ หรือที่ช่วยบวชได้ผมเตี้ย ไปเจอเล็กไว้จุดกุดได้ในตอนเดียวนี่ แม่มึงไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่ เปรียบอยู่ปานนั้นบ้าแต่เรื่องไม่ก้าววัน ท่านอาจารย์บวชที่ผมได้ไหมพอไม่บวชลูกป่าใจปานุแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็น